สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ที่เห็นน้ำน้ำนี้สีนี้ไหมคะ ทุกคนอยากรู้ไหมเป็นอะไรคะ จะทำ จะทำ <laughs> อ่าเย็นตาโฟนะคะ เย็นตาโฟ เห็นไหมคะ นี่ ก็สำเร็จรูปนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ ให้น้ำให้เดือด ใส่ผง <coughs> แล้วก็ใส่ คนอร์นิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่กุ้งนะคะ กุ้งปลาหมึกนะคะ ใส่เลยนะคะ นี่ บ้านนี้เน้นกลับนะคะ เมื่อเช้าเมื่อเช้านี้ ไปที่ทำงานนะคะ ไปที่ทำงานรู้สึกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงกลับมาอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกว่า <coughs> จะมีอีกนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ วัน วันพุธหมอนัดนะคะ วันพุธหมอนัดนะคะ แต่ก็ อ่า ไม่ใช่เฉพาะแต่เราคนเดียวนะคะ ที่ว่า ไม่สบายอ่า แล้วก็แบบว่าหายเร็วนะคะ แทบจะทุกคนบางคนเข้าถึงกับ ต้องพักที่โรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าเราก็ถือว่าเราก็โอเคนะคะ ที่เราพักผ่อนอยู่ในบ้านก็จริงนะคะ แต่ว่า บางครั้ง <coughs> เราก็ออกไปข้างนอกนะคะ มันก็มีส่วนด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่า <coughs> โอเคไหม ไม่โอเคสักเท่าไหร่นะคะ ก็วันนี้ พูดรู้สึกว่าโอเค ชั่วโมงหลังมาก็จะมีอาการแบบแหบๆประมาณนั้นนะคะ ก็ เราก็ไม่สามารถ จะ ได้นะคะ นี่ก็ใส่เส้นเลยนะคะ อันนี้คือเส้น เส้นบะหมี่นะคะ ก็ไม่แตกต่างกันนะคะ อ่ามาม่า มาม่าเส้นหมี่เย็นตาโฟนะคะ ก็เป็นคนที่ดูแลสุขภาพก็โอเคนะคะ แต่ว่า ทั้ง ทานยาทุกอย่างจะไม่นั่นนะคะ แต่ว่า เราก็ต้องเข้าใจเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงด้วยประมาณนั้นนะคะ ถามว่าพักผ่อนไหมคะทุกคน กลางวันเราจะพักผ่อนนะคะ ทุกอย่างทำอะไรเราจะรู้ตัวเองนะว่าเราพักผ่อนเพียงพอไหมประมาณนี้นะคะ จะไม่ใส่ผักนะคะวันนี้วันนี้จะเอาแค่นี้นะคะง่ายๆ ที่ไม่ใส่ผักคืออะไรรู้ไหมคะทุกคนคะคือไม่มี <laughs> อย่าบอกนะคะว่าไม่ใส่ผักเลยนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีผักสดนะคะ มีในช่องแข็งแต่ไม่ ไม่ไม่ไม่ใส่นะคะ ไม่ใส่ ก็จะซดน้ำร้อนๆประมาณนี้นะคะ แต่เขาก็น่าอร่อยอยู่นะคะ จะไม่ทานเผ็ดด้วยนะคะ นี่ ก็เป็นเมนูบ้านบ้านนี้นะคะ เมนูบ้านนี้นะคะ ก็ไม่แปลกนะคะ ไม่แปลกนะคะ ท่านใดที่อยากสวยนะคะ อยากหุ่นอยากหุ่นดีนะคะ ก็ทานแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องทานข้าวนะคะ ทานแบบนี้ได้นะคะ รับรองนะคะ คุณเป็น แอล เอช แน่นอนนะคะ ท่านใดอยากเป็นมี แอล เอช นะคะ เหมือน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 เจ้าบ้านนะคะ สามารถทำได้นะคะ ทานแบบเนี้ย แต่ว่าเรื่องผลไม้นะคะ นมนะคะ เราจะไม่ได้ขาดนะคะ ทุกคนค่ะนี่ก็เริ่มจะได้แล้วนะคะเราจะเริ่มจะเข้าที่แล้วนะคะนี่ เส้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ให้ทุกคนดูยั่วๆไหม เห็นไหมคะนี่ยั่วๆเลย นี่นี่เป็นอาหารมื้อ มื้อเย็นของวันนี้นะคะ เห็นไหมคะ เดือดแล้ว เดือดแล้วง่ายๆมากเลยนะคะ ไม่ต้องทำอย่างอื่นนะคะ ทำอย่างนี้ก็อิ่มได้นะคะ เห็นไหมคะ หน้าตา เย็นตาโฟ กุ้ง ลูกชิ้น เน้นเนื้อเนื้อนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ปิดแก๊ส นะคะ เทใส่ชามเลยนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยทุกคนดูนะคะ จะเทใส่ชามนะคะ ดูนะคะดูนะคะ
Dat ze dat er thuis blijven. Want dat in een stroomzee waar Bayern München de pittige mix heeft van
นี่
oorlog de
เห็นไหมคะ
De V S heeft bij de Verenigde Naties
น่าทานไหมเอ่ย
tegen
เห็นไหมคะ
in Gaza gestemd,
นี่
maar werkt nu aan
ยั่วๆซดน้ำนะคะซดน้ำไม่ใช่อะไรนะคะ นี่
Ja, een bijzonder
ซดน้ำยั่วๆนะคะ
Hermelijn,
กุ้งตัวเริ่มเลยโอเคนะคะ
beelden van
ก็ประมาณนี้นะคะวันนี้นะ คะ
Van Iepenhouwen, maar zijn kennis ook van Koningsland.
ง่ายๆนะ คะ ง่ายๆนะ คะขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ
Vanwege Hermelijn is de levende lijf. Dat is een
บ๊ายบาย
bijzondere, veranderende.